แล้วคันนี้มากับสีบรอนซ์เงินสว่างสดใสครับคันนี้เป็น Honda Civic FE นะ 1.5 EL ปี 2022
ราคา700,000
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ผมเอ บางใหญ่นะครับที่ช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai และช่องนี้นะครับจะเป็นช่องที่นำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้นำไปใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจท่านผู้ชมนะครับคิดจะเลือกซื้อรถ Premium Used Car สักคันแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงสามารถเข้ามาหาความรู้ได้ที่ช่องนี้เลยครับ และก็เหมือนกับเช่นทุกคลิปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์คุณหญิงสาขากาญจนาภิเษกนะครับอาณาจักรรถ Premium Used Car ที่เยอะที่สุดและดีที่สุดบนถนนกาญจนาภิเษกเดี๋ยวนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ แล้วคันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับคันนี้คือ Honda Civic FE นะเป็น 2.0 RS นะครับแล้วรถคันนี้นะเป็น eHEV ด้วยนะครับปี 2022 ราคาอยู่แค่ 799,000 เท่านั้นครับคันที่2นะครับคันนี้เป็น Honda Civic FE เหมือนกันนะ แต่คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับเป็นตัว RS รถคันนี้เป็นปี 2022 ราคาอยู่แค่ 779,000 บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ คันนี้ก็เป็น Honda Civic FE เหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นตัว 2.0 RS นะครับ เป็น eHEV นะ ปี 2022 ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นครับ แล้วคันนี้มากับสีบรอนซ์เงินสว่างสดใสครับ คันนี้เป็น Honda Civic FE นะ 1.5 EL ปี 2022 ราคา 749,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นไงกันบ้างครับกับรถ Civic ที่ผมได้พาท่านผู้ชมไปรับชมกันนะ ถ้าลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มไม่ต้องดาวน์เลยสักบาทนะครับ และรถทุกคันนะมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับ1 ปี โทรหาเอ บางใหญ่ที่เบอร์ 0842209776 ให้ฝากช่อง Premium Used Car By Ae Bangyai ไว้ด้วยนะครับ นี่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.